เวลาที่เราชอบเทรดสั้นนะครับ โดยเฉพาะในตลาดทองคำเนี่ย ในบางครั้งเราก็อาจจะเจอกับความผันผวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวในกระดาน ข่าวนอกกระดานนะครับ หรือบางทีตลาดกำลังเปลี่ยนรูปแบบการวิ่ง หรือเปลี่ยนเทรนด์บางทีเราไม่รู้ตัวครับ เลยทำให้เวลาที่คนเทรดสั้นเนี่ยอาจจะเจอจังหวะที่ว่าตลาดเปิด gap ตลาดเรียกว่าเจอกราฟกระโดด หรือว่าเจอจังหวะที่มันลากเยอะมากๆนะครับ คือถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับ เอาวันนี้นะครับ ผมจะมาแชร์ว่าเวลาผมเจอในสถานการณ์อย่างเงี้ยนะครับ ผมจะใช้วิธีการในการหาจุดเข้าเทรดยังไงได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกราฟนะครับไปพร้อมๆกันได้เลยนะฮะ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คืออ่าในสัปดาห์นี้เนาะนะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยเราก็จะสังเกตได้ว่ากราฟเองเนี่ยมันก็มีการเรียกว่าทุบตัวลงมาค่อนข้างเยอะนะฮะ จริงๆแบบนี้เรียกว่าไม่ได้ว่าทุบนะฮะ ก็คือมันเรียกว่ากระโดดนะฮะ เปิดแก็ปนะฮะ แบบโอ้โหกระโดดมาค่อนข้างเยอะมากนะครับ จากที่ตอนแรกนะครับ อันนี้ก็คือวันวันเสาร์ก็คือตอนช่วงกลางคืนดึกๆของศุกร์เนาะ เปิดสัปดาห์มาปุ๊บเนี่ย กราฟกระโดดนะฮะ เรียกว่ากระโดดได้ไหม <laughs> นะฮะ ก็คือมันทุบมานั่นแหละนะฮะ คือมากกว่า หกพัน จุด หมายความว่าเวลาตอนที่เราอาจจะมีออเดอร์ค้าง ไม่ว่าจะ buy หรือ sell เนี่ย คือถ้าเป็นผมเนี่ย ผมจะไม่แนะนำให้ถือเรียกว่าออเดอร์ค้างข้ามคืนหรือข้ามสัปดาห์อ่ะข้ามข้ามคืนอาจจะมีได้บ้าง ถ้าเราเป็นฝั่งบวก แต่ถ้าฝั่งลบเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ และก็แม้ว่าเราจะบวกไปมากน้อยแค่ไหนก็อย่าลืมนะครับในการวาง trailing stop หรือว่าเวลาที่เราถือเนี่ยอยากให้มีการวาง เอส แอล กันหน้าทุนกันไว้เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในจังหวะที่มันกระโดดลงมาแบบนี้เนี่ยนะครับแน่นอนว่าคนจะตั้งคำถามว่าในในวันจันทร์นะฮะกราฟจะไปทางไหน ในวันจันทร์กราฟจะขึ้นหรือลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทรดเดอร์ที่ถามกันมาในแชทถามกันมาใน community ในกลุ่มค่อนข้างเยอะมากนะครับนะครับตัวคำตอบเนี่ยนะฮะเรียบง่ายมากคำตอบเนี่ยเรียบง่ายคือมันขึ้นอยู่กับว่าวันนี้เราตื่นมา เราตื่นกี่โมง และระยะเวลาที่เราตื่นมาเนี่ยเราเจอกราฟที่ราคาไหน แล้วเราค่อยวางแผน เพราะการคาดการณ์ล่วงหน้านะครับหรือการหรือการมองล่วงหน้าบางครั้งเนี่ยนะครับกราฟมันอาจจะเป็นอย่างนั้น และอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ เช่นผมอาจจะบอกว่าวันจันทร์กราฟขึ้นเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนึกนึกออกไหมซึ่งมันอาจจะขึ้นตอนแปดโมงแต่บางทีเราตื่นสิบโมงแบบเนี้ยเราอาจจะเห็นกราฟไม่เหมือนกันนะครับ เห็นกราฟคนละราคานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าเราตื่นมาเราเจอกราฟราคาไหน และก่อนเข้าเรามีแผนอะไรบ้างในการเข้าเทรดนะครับ อย่างเช่นในสถานการณ์เนี้ยนะฮะที่มันมีการทิ้งตัวลงมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเนี่ยนะครับ ซึ่งผมก็จะใช้ตัว indicator นะครับตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Trend Tunnel Strategy นะครับชื่อย่อก็คือตัว ที ที เอส นะครับเรามาดูก่อนว่าถ้าเกิดเราใช้เรื่องของเทคนิคตามรายใหญ่นะครับที่ชื่อว่า Smart Money Concept เนี่ยมันจะมีอยู่ สองคำที่เราจะต้องเรียกว่าถ้าใครที่เคยศึกษาเรื่องนี้ก็จะเคยได้ยินคำว่า BOS แล้วก็ CHoCH นะครับ CHoCH ก็คือ Change of Character คือกราฟกำลังจะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของราคานะครับส่วน BOS หรือว่า Break of Structure เนี่ยมันก็คือกราฟสามารถที่จะยืนยันเทรนด์แนวโน้มเพื่อไปต่อในทิศทางนั้นๆได้ อันนี้คืออธิบายแบบเข้าใจง่ายนะครับซึ่งปกติเราอาจจะต้องมานั่งดูกราฟนะฮะดูดูแท่งเทียนเอง แต่พอเราใช้ตัว indicator ที่ชื่อว่า ที ที เอส หรือว่า Trend Tunnel Strategy เนี่ยมันก็จะมีขึ้น CHoCH และ BOS เพื่อเป็นการดูโครงสร้างภาพใหญ่ของแนวโน้มแต่ละ time frame ได้ด้วย แต่อย่างในเหตุการณ์นี้ผมก็จะยกตัวอย่างนะครับใน time frame ห้า นาทีครับหรือว่า time frame เอ็ม ห้า ซึ่งมันจะเห็นได้เลยว่าตอนที่กราฟเนี่ยนะครับเอาว่าประมาณช่วงวันศุกร์แล้วกัน นะครับวันศุกร์ที่ เก้า พฤษภาเนี่ยตัวกราฟเองก็เริ่มเกิด CHoCH หรือว่า change of character มาละรอบหนึ่งนะครับและหลังจากนั้นก็มาเกิด break of structure คือ change เนี่ยนะครับ change of character คือกำลังเสียโครงสร้างในฝั่งของขาขึ้นเพื่อปรับเป็นขาลง แต่ยังไม่สามารถยืนยันว่ามันจะลงได้จนกว่ามันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า break of structure หรือว่า BOS นั่นเอง ซึ่งมันก็เกิดนะครับที่บริเวณตรงนี้นะครับและจนกระทั่งกราฟเนี่ยมันก็ทุบลงมาตามโครงสร้างที่ราคานะครับมันได้เฉลยไปเมื่อตอนวันศุกร์ ทำให้วันจันทร์เนี่ยถ้าตามในเรื่องของตัวเทคนิคเนี่ยกราฟมันก็เลยสามารถที่จะทุบลงมาได้นะครับแบบเนี้ยคือทุบลงมาค่อนข้างเยอะนะครับและจนกระทั่งเกิด break of structure มาอีกครั้งหนึ่งในแบบนี้เนี่ยแปดโมงผมไม่รู้แต่ละคนตื่นหรือยังแต่ผมเนี่ยยังไม่ตื่น <laughs> เห็นป่ะเนี่ยผมยังไม่ตื่นนะครับในเวลาแปดโมงผมตื่นเนี่ยนี่เลยฮะประมาณเนี่ยสิบโมง สิบเอ็ดโมง นะครับผมก็รอรอดูกราฟ เห็นไหมครับพอมันกระโดดนะครับเปิด gap มามันก็ยังไม่ได้วิ่งอะไรเยอะมากถ้าเราสังเกตนะฮะ นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันก็วิ่งไปวิ่งไปอ่ะทีนี้มาเจอสัญญาณนะครับนอกจากสัญญาณคำว่า change of character CHoCH กับ BOS แล้วเนี่ยตัว ที ที เอส เนี่ยมันจะมีสัญญาณ short ก็คือ sell long ก็คือ buy C short นะฮะ ถ้า C short ก็คือ follow sell นะครับ C long แบบเนี้ยก็คือ follow buy นะครับซึ่งมันเกิด short มาแล้วนะครับในจังหวะนี้ และถ้าเกิดเรามองกราฟดีๆเนี่ยนะฮะมันจะมีเกิดการสร้างที่เราเรียกว่าสร้าง supply zone เกิดขึ้นนะครับอันนี้เป็นในด้านของ technical นะครับแล้วก็การเทรดแบบ quantitative หรือว่าการเทรดในเชิงของสถิติ การเทรดในเชิงของสถิติ คือการที่เราเล่นตาม setup ที่เรา back test forward test แล้วมี logic ในการเทรดที่ชัดเจนนะครับอ่ะเรามาทวนอีกครั้งหนึ่งตามสูตรของ Smart Money Concept นะครับทุกคน มันมี change of character มาแล้ว เกิด break of structure มาแล้ว และเกิด break of structure มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าตาม เอส เอ็ม ซี เราจะยังไม่รีบเข้าอะไรทั้งนั้นนะฮะ ตั้งแต่ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ไม่ไม่ไม่ควรจะเข้า ตรงนี้ก็ไม่เข้า รวมถึงตรงนี้ก็ไม่เข้าเช่นกันนะครับ แต่ว่าเราจะรอให้กราฟเนี่ย retest ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดปกติสมมุติว่าเรายังไม่ได้ใช้ indicator ตัวนี้ เราอาจจะต้องใช้วิธีการกาง Fibonacci หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก ดู เอฟ วี จี นะครับ ดู Order Block หนึ่ง สอง สาม สี่ ว่าไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากลดขั้นตอนในการวิเคราะห์นะครับ สูตรง่ายมากเลยก็คือ พอหลังจากที่กราฟมันเกิด change of character มาแล้ว เกิด break of structure มาแล้วนะครับ เราแค่รอสัญญาณ short ก็คือ sell เห็นไหมเกิดสัญญาณ short นะฮะ แล้วก็กราฟเนี่ยอยู่ใต้คลื่น wave ของตัว tunnel แบบนี้เนี่ยนะครับ และตอนนั้นเองกราฟก็ได้เกิดการเรียกว่าสร้าง supply zone เกิดขึ้น ดังนั้นในชุดนี้มันเลยเป็นชุดที่น่าสนใจมากในการที่จะเข้าออเดอร์ฝั่ง sell นั่นเองนะครับในตลาดทองคำนะครับปึ๊บปึ๊บเนี่ยอยู่ supply zone นะฮะ ซึ่งในจังหวะแบบนี้เราอาจจะสามารถตั้งแบบนี้ได้ครับเราสามารถเข้า sell อาจจะตั้ง stop loss สักประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย จุดนะครับ ตามที่ตัวเราเองนะครับ สามารถที่จะรับความเสี่ยงได้นะครับ โดยการวาง risk reward อย่างน้อย หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง ต่อ สอง หรือ หนึ่ง ต่อ สาม หนึ่ง ต่อ สี่ ได้หมดนะครับอ่ะอย่างเช่นเราวางไว้แบบนี้เนาะนะครับอ่ะทีนี้ลองดูว่าถ้าเกิดเราเข้าตามเงื่อนไขแบบนี้ไปแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอ่ะมีมีการ retest นะฮะมีการ retest นะครับอ่ะทีนี้ปึ๊บอ่ะเกิดสัญญาณรอบที่ สอง ตรงนี้ หลังจากนั้นก็ทุบปั้งเลยนะฮะ คือทุบแรงมากในจังหวะนี้ นั่นหมายความว่า time frame ห้า นาทีนะครับ time frame ห้า นาทีในจังหวะที่เราเข้าตามสูตรของ เอส เอ็ม ซี นะครับ และยืนยันจุดเข้าด้วย Trend Tunnel Strategy เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะเข้าตรงนี้มันก็ชนะเห็นภาพไหมเห็นภาพไหมแต่ถ้าเกิดเราในตรงเนี้ยเราอาจจะยังไม่ได้เข้า เรามาเข้าตรงนี้ อันนี้ยิ่งว่ายิ่งโคตรปลายไส้เลย เอ็ม ห้า แท่งเดียวเนี่ยนะฮะทุบลงมาในระดับ สองพัน ถึง สามพัน จุด ภายในระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่แท่ง คือ เอ็ม ห้า แท่งเดียวทุบลงมา สองพัน จุดเยอะมากนะครับ ถ้าเรามองนะครับด้วยปัจจัย โอ้โห เห็นจังหวะแบบนี้ไหมฮะ ถ้าเกิดเราไม่รู้เรื่องนี้ หรือใครก็ตามที่ไม่รู้เรื่องนี้ อันนี้เราไม่ได้ผิดเลยนะ ไม่ใช่ว่าเราไม่เก่งเพียงแค่เราไม่รู้ แต่ถ้าเกิดหลังจากนี้ทุกคนรู้แล้วเนี่ยนะครับว่าเฮ้ยเวลาตอนที่กราฟมันกำลังวิ่งเป็นเทรนด์แบบแรงๆ วิ่งกระชากแรงๆ เราจะมีวิธีการในการหาจุดเข้าแบบไหนได้บ้างที่เราสามารถเทรดสั้นได้ และยังคงเทรดตามแนวโน้มหลักของตลาดเนี่ยเออมันจะสามารถเปลี่ยนจากการที่เราเสียเปรียบนะครับในการเทรดเป็นฝั่งที่เราสามารถได้เปรียบในการเทรด เพราะเรามีจุดเข้าและมุมมองเดียวกันกับรายใหญ่นั่นเอง ทุกคนเห็นภาพใช่ไหมครับ ในจังหวะนี้เองเนี่ย อันนี้คือเราอธิบายนะครับในมุมของเทคนิคและการมี indicator ช่วย confirm ที่เป็นการใช้แบบถูกต้องตามสูตรนะครับที่ผมใช้บ่อยๆ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดบางคนอาจจะงง บางคนอาจจะกำลังหาจุดย่อ buy นะฮะด้วยโซนแนวรับหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยแล้วโดนกราฟมันเทลงเทลงเนี่ยอันนี้ส่วนหนึ่งถ้าเกิดเรา buy ด้วยแนวรับ ผมก็พูดเลยว่าเราไม่ผิดนะ แต่ถ้าณตอนนั้นเนี่ยณเวลาตอนนั้นวันจันทร์ตอนเวลา สิบสี่ นาฬิกานะครับก็คือบ่ายสองบ้านเราเนี่ยนะครับเทคนิคมันยืนยันนะครับและในฝั่งของ Fundamental เนี่ยนะครับนี่ผมก็มาดูข้อมูลนะครับก็คือณตอนนั้นเองเนี่ยนะครับวันที่ สิบสอง นะก็คือจีนได้บรรลุข้อตกลงการลดภาษีศุลกากรนะครับซึ่งก็ลดลงเยอะมากนะฮะโดยภาษีของอเมริกาเนี่ยก็จาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์และของจีนเนี่ยจาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา เก้าสิบ วัน อันนี้ก็เป็นด้านของตัว Fundamental หรือว่าข่าวนะครับ ซึ่งอันนี้ผมนับว่ามันเป็นข่าวนอกกระดานที่มันไม่ได้เป็นเหมือน Non Farm ซี พี ไอ เอฟ โอ เอ็ม ซี พี พี ไอ อะไรแบบเนี้ยนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็สามารถติดตามนะครับในช่องทางต่างๆ ที่เป็นข่าวสารของตัวที่มีผลกระทบกับตัว ยู เอส ดอลลาร์ได้เช่นกันนะครับ แต่ในชุดนี้สิ่งที่ผมอยากจะมาแบ่งปันให้ทุกคนได้เห็นว่า ถ้าเกิดเราเข้าใจเรื่องของศาสตร์ Smart Money Concept เรามี indicator ที่ช่วย confirm และเรามีระยะ ที พี เอส แอล ที่ชัดเจนในการเทรดนะครับ เนี่ยหมายความว่าเรามีโมเดลในการเทรดเพื่อที่จะสามารถทำซ้ำและต่อยอดจากตลาดเนี้ยได้อีกเยอะมากๆนะครับ และหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ และถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่อยากจะมีเครื่องมือเดียวกันแบบนี้แบบเดียวกันกับผมเลยเนี่ยนะครับ สามารถที่จะทักเข้ามาใน ไลน์ Official ผมแล้วพิมพ์คำว่า ที ที เอส ผมจะส่งขั้นตอนวิธีการติดตั้ง แล้วก็คู่มือการใช้งานแบบละเอียดให้นะครับ แล้วหวังว่าเราจะได้มาเจอกันใน Community นะครับ และถ้าเกิดใครอยากเรียนนะครับการเทรดเนี่ยผมก็มี Go to the Moon Class ที่สอนตั้งแต่เริ่มต้นจนสามารถเทรดเป็นมืออาชีพได้มากกว่า สี่สิบ บทเรียนนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าสามารถทักมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ แล้วหวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะเห็นมุมมองในการเทรดที่ยอดเยี่ยมไปด้วยกันนะครับ ถ้าถ้าชอบนะครับสามารถกดนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ